โอกาสพาคุณผู้ชมมากราบขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงตําบลบางช้างอําเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นวัดมหายานวัดแรกและวัดเดียวในจังหวัดนครปฐมเราจะพาคุณผู้ชมไปกราบขอพอรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดธรรมปัญญารามกันนะคะพระยูไลายภัยสัตว์ครุพุทธเจ้าหรือพระเงินใหญ่ที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ณนขณะน,นี้เป็นรับประทานหลอดด้วยเนื้ แรกและใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปางคัศมาธิภาวนาพระมันใหญ่องค์นี้ท่านมีความสวยงามและมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยทีเดียวค่ะและอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณผู้ชมได้มายังวัดแห่งนี้ต้องมากราบมาไหว้ขอพอรนั่นก็คือองค์พระอวโลกิเตเตสวนกวนอิมพระแม่กวนอิมปางเสวยสุขซึ่งองค์พระพักมีความเมตตาเปี่ยมล้นไปด้วยบารมีสวยงามยิ่งใหญ่หนึ่งเดียวในเมืองไทยมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนค่ะ ญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านนี่นะฮะก็ขอเชิญทุกๆท,ท่านแวะมากราบหลวงพ่ออยู่ไรที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงเป็นพระเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะฮะแล้วก็เป็นมรดกธรรมแห่งลุ่มแม่น้ําท่าจีนแม่น้ําสายมังกรญาติโยมที่ได้มาไหว้แล้วมาสวดมนต์เสริมดวงชะตาท่านจะประสบพบเจอกับความรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเชิญเจริญพรทุกท่านได้เข้ามาขอพรอ,องค์หลวงพ่อเพื่อที่เป็นบาร,รมีให้กับตัวเองจะได้เจริญรุ่งเรือง ยิ่งขึ้นขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้เป็นโรคร้ายหากแม่นเจ็บป่วยก็ขอให้เจอะเจอทางรักษาด้วยบารมีธรรมขององค์พระยูไรภัยสัจย,ยคุรุพุทธเจ้าขอเชิญท่านได้มาอธิษฐานฝากดวงชะตากับท่านแล้วก็มาร่วมกันสวดมน์เพื่อที่จะได้เสริมบารมีนี้ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทางวัดธรรมปัญญารามบางม่วงได้เปิดให้สักการะบูชารับโพธ,ธิสัตว์กวนอิมปางเสวยสุขอิริยาบถนอนสวยที่สุดหนึ่ง เมืองไทยใหญ่ที่สุดในโลกมรดกแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกๆท,ท่านด้วยนะคะห้ามพลาดค่ะในวันหยุดแบบนี้ถ้าว่างเว้นจากการทำงานไม่ได้ไปไหนขอเชิญนวหว้ขอพรขอโชคลาภองค์พระยุลยภัยสตัตว์กุรุพุทธเจ้า พระอวโลกิเตสวนกวลอิมได้มาร่วมฝากชื่อฝากดวงชะตาเสริมบารมีให้พระแม่คุ้มครองกันที่วัดธรรมปัญญารามบางม่วงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมด้วยกันนะคะ